ต้มโคล้งซี่โครงไก่นะคะ วันนี้เนี่ยค่ะ สีสันต้มโคล้งของจุ๋มศรี ต้มโคล้งนะคะ ต้มโคล้งซี่โครงไก่ นี่ค่ะ ต้มโคล้งซี่โครงไก่นะคะ ยั่วๆจ้า ต้มโคล้งซี่โครงไก่ค่ะวันนี้สีสัน สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มศรีจะมาทำต้มโคล้งซี่โครงไก่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องอที่เราจะเอาไปคั่วนะคะ หรือว่าเอาไปหมกนะคะ เครื่องแกงเขาค่ะ จะมีเท่านี้เองนะคะ มาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ อันนี้คือตะไคร้นะคะ จุ๋มศรีจะเอาไปจี่ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก้มลงอีกนิดนึง โทษทีค่ะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วเอามาคั่วก่อนนะคะ ถ้าบ้าน เมืองไทยก็เหมือนจะเอามา เขาเรียกว่าอะไร เอาไปเผานะคะ แต่ของจุ๋มเผาไม่ได้ค่ะ เพราะจุ๋มใช้เตา electric นะคะ จุ๋มจะเอามาคั่วเอานะคะ ให้เขาหอมๆนะคะ แล้วตามด้วยหัวหอมค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ข่านะคะ พริกนี้เอาไว้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเขาจะสุกก่อน เพราะว่าพริกเขาค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะ เราจะเอาเท่านี้ก่อนนะคะ มาคั่วให้เขาหอมนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพวกเครื่องของต้มโคล้งนะคะ ถ้าเมืองไทยก็ประมาณว่าเอาไปจี่หรือว่าเอาไป ใส่เตาอะค่ะ เอาไปเผาอะค่ะ มันจะง่ายนะคะ แต่จุ๋มศรี อยู่เมืองนอกค่ะ จุ๋มศรีก็ใช้เอาให้มันอย่างนี้แหละค่ะ ให้มันหอมๆนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ง่ายค่ะ ทำง่ายๆค่ะ สไตล์จุ๋มศรีนะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่า เขา สุกแล้วจะหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวจุ๋มศรีตัดคลิปให้ดูนะคะ อันนี้เราเอามาจี่นะคะ อ่า คั่วใช้ได้แล้วนะคะ ค่อนข้างจะหอมแล้วค่ะ สังเกตได้นะคะว่าเขาจะหอมนะคะ จุ๋มศรีจะตามด้วย พริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คั่วนะคะ คั่วให้เขาหอมนะคะ เราจะรอให้ เขาหอมไปด้วยกันนะคะ รอให้พริกสุกนะคะ พริกแห้งสุกนะคะ ไม่นานนะคะ พริกแห้งสุกไม่นานค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า เราใช้เครื่องแกงแบบ ธรรมชาติบ้านเรานะคะ จุ๋มชอบเครื่องแกงเยอะๆค่ะ มันจะได้หอมๆ แล้วเราจะเอามาแกงใส่ด้วยกันนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เขาสุกแป๊บหนึ่งนะคะ คือให้เขาอ่ากระไอ้พริกเนี่ยค่ะ ให้พริกเขาสุกนะคะ แล้วเขาจะหอมค่ะ ใส่เผ็ดๆนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ผัดเครื่องแกงเองนี่อะไรก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กลิ่นหอมนะคะ อ้าว สุกได้ที่หมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องเคียงเราสุกแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำต้มโค้งกันเลยนะคะ มาค่ะมา ซี่โครงไก่ค่ะ ซี่โครงนะคะ วันนี้เราจะมาทำต้มโครงซี่โครงไก่จ้ะ มาค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้มน้ำเปล่านะคะ ให้เดือดนะคะ นี่คือน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ ค่ะ แล้วเราจะใส่นี่คือซี่โครงไก่นะคะ ก็จะมีหนังไก่ซี่โครงไก่ อาจจะมีเนื้อไก่ปะปลายนะคะ ก็คือนิดหน่อย ก็คือจุ๋มซื้อไก่มาเป็นตัว แล้วก็เหลือแค่ซี่โครงนี่ค่ะ จุ๋มเสียดายนะคะ จุ๋มเลยเอามาแปรรูปค่ะ เราเป็นแม่บ้านเราก็ต้องรู้จักแปรรูปด้วยนะคะ ค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วด้วยเครื่องที่เราคั่วเมื่อกี้นี้นะคะ หรือว่าผัดเมื่อกี้นะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปต้มพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้เขาหอมนะคะ พริกนี่จุ๋มใส่ไปทั้งเม็ดเลยนะคะ แล้วเราจะมาปรุงรสด้วยเกลือก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จุ๋มศรีจะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะอันดับแรก อย่าใส่เยอะนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วเราจะมาชิมเอานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เรายังไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ เราทำแบบบ้านๆนะคะ ถ้าเมืองไทยก็จะหอมกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาได้เอาไปเผานะคะ แต่จุ๋มศรีไม่มีเผาค่ะ จุ๋มศรีเอาไปจีกเอาค่ะ หรือว่าเอาไปคั่วนะคะ ก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ต้มโค้งค่ะ วันนี้ต้มโค้งซี่โครงไก่ค่ะ อ้าว เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะมาต่อด้วยผงนัวนะคะ หรือผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ค่ะ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อยด้วยค่ะเด้อ แล้วก็ผงรสดีนะคะ รสหมูนะคะ หรือไก่ก็ได้นะคะ จุ๋มศรีไม่เกี่ยงนะคะ มีรสไหนจุ๋มศรีก็ใส่รสนั้นละค่ะ ปรุงแค่นี้เองนะคะ อีกอย่างจุ๋มศรีเนี่ยไม่ค่อยใช้น้ำปลานะคะ ที่เนี่ยเพราะเมืองนอกกลิ่นน้ำปลานี่มันแรงนะคะ จุ๋มศรีจะใช้แค่เกลือนะคะ อ่ะ เรามาชิมก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อืมเข้มข้นแล้วนะคะนิดนึงนะคะ อาจจะจืดไปนะคะจุ๋มศรีขอใส่เกลืออีกหน่อยค่ะเกลือเกลือนะคะเกลือไม่ใช่เกลือเกลือค่ะเกลืออ่ะเกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือ อ่าใส่เกลือเสร็จ ต้มโค้งต้องมีน้ำมะนาวค่ะ เราจะใส่น้ำมะนาวไปลงไปนะ น้ำมะนาวนี่จุ๋มศรีใส่ไปประมาณ ลูกหนึ่งนะคะก็คือสามชิ้นนะคะถ้าไม่เปรี้ยวหรือคนชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปได้อีกเลยนะคะ เนี่ยค่ะสามชิ้นนะคะ แล้วเราจะมาชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ มือนี่ล้างแล้วนะคะมือล้างแล้วนะคะ สะอาดค่ะสะอาดทำเองกินเองนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะไม่ยุ่งยากนะคะ อ่า เดี๋ยวจุ๋มศรีจะพามา ต้มโค้งเนี่ยเครื่องแกงเขาหอมหอมนะคะเพราะว่าเราเอาไปคั่วนะคะเนี่ย มาชิมอีกรอบนึงค่ะ โอ้ยแซ่บแล้วค่ะ จุ๋มศรีเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะเพราะฉะนั้น พริกผงขาดไม่ได้ค่ะจุ๋มศรีใส่พริกผงลงไปอีกประมาณ หนึ่งช้อนนะคะโรยเลยค่ะ ไม่พอนะคะ <laughs> เป็นคนชอบกินเผ็ดค่ะสีสันออกแล้วนะคะต้มโค้งต้มโค้งมันจะเผ็ดๆหน่อยนะคะ อ่า ดูนะคะสีสันนี่ยังไม่เสร็จนะคะ ให้ดูสีสันที่ยังไม่เสร็จก่อนนะคะ อลังการไหมคะอร่อยแล้วค่ะเปรี้ยวแล้วก็เค็มเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะจุ๋มศรีไม่ใส่น้ำตาลนะคะ โอเคนะคะต่อไปเราจะมาใส่ผักนะคะโรยหน้าและปิดเลยนะคะนั่นคือต้นหอมนะคะแล้วก็ผักแพรวนะคะ ผักแพรวใครไม่มีผักแพรวก็ใส่ผักชีแทนก็ได้นะคะนี่คือเสร็จนะคะ จบค่ะ ปิดไฟเลยนะคะปิดไฟค่ะ รอรับประทานได้เลยค่ะต้มโค้งซี่โครงไก่ค่ะบายจุ๋มศรีนะคะปะปะประทานด้วยกันค่ะเสร็จดีแล้วค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ต้มโค้งซี่โครงไก่ค่ะวันนี้สีสัน ต้มโค้งซี่โครงไก่นะคะวันนี้เนี่ยค่ะสีสันต้มโค้งของจุ๋มศรี